ผมคบหากับแฟนตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ตลอดระยะ4 ปีที่เรียนอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งจบ ความสัมพันธ์ของเรานับว่าดีมาก เราไม่เคยทะเลาะกันเลย ผมทำตัวเป็นแฟนที่ดี และปฏิบัติกับแฟนของผมอย่างเสมอต้นเสมอปลายตลอดมา มีแต่ช่วงระยะหลังมานี่เอง ที่ความรู้สึกของผมเริ่มเปลี่ยนไป ผมเริ่มไม่ค่อยอยากใกล้ชิดแฟน ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ ไม่อยากสัมผัส หรือแม้แต่อยากจะมีอะไรกับเธอ ทั้งๆที่แฟนของผมนับว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์มาก ไม่ใช่ว่าผมจะแอบมีใคร หรือปันใจให้กับหญิงอื่น ผมไม่เคยนอกใจ และไม่เคยคิดที่จะทำ เพียงแต่ว่าในใจของผมแอบคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา หลังจากเกิดเรื่อง นับวันผมยิ่งหาความสุขบนเตียงกับแฟนไม่ได้เลย ความรู้สึกของผมได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนั้นหลังจากที่ได้รู้ว่าบริษัทใหญ่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ได้รับผมเข้าเป็นพนักงานประจำ ผมเรียนจบด้านวิศวะมา และก็ได้ทำงานตามที่ได้ร่ำเรียนมาสมใจ ผมดีใจมาก เลยอยากจะกลับไปฉลองความสำเร็จนี้กับครอบครัวที่บ้านเกิด ผมกับแฟนเดินทางลงใต้ทันที ด้วยรถยนต์คันเก่าที่ผมใช้มาหลายปี และถึงแม้มันจะเก่าแค่ไหน แต่มันก็ไม่เคยเกเร พาผมไปถึงยังจุดหมายโดยสวัสดิภาพทุกครั้งไป ผมกับแฟนอยู่ที่บ้านผมได้ประมาณ1 อาทิตย์ หลังจากนั้นเธอก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านของเธอ ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดของผมเพียงไม่กี่ชั่วโมง ผมส่งแฟนขึ้นรถทัวร์ก่อนจะกลับไปอยู่กับครอบครัว ก่อนเดินทางกลับขึ้นกรุงเทพ เพื่อเตรียมตัวเริ่มงาน ในระหว่างที่อยู่ที่บ้าน ผมได้พูดเกริ่นกับพ่อและแม่ ถึงเรื่องขอให้ท่านเตรียมการไปขอเมียให้ผม โดยที่เรื่องนี้ผมยังไม่ได้บอกแฟน ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ในวันที่ผู้ใหญ่ฝ่ายผม เดินทางไปเจรจาสู่ขอทีเดียว พ่อกับแม่เห็นดีด้วย เพราะเห็นว่าเราคบหาดูใจและดูแลกันมาหลายปี ตอนนี้หน้าที่การงานของผมก็เริ่มมั่นคงแล้ว สมควรแก่เวลาแล้วที่จะนึกสร้างครอบครัวจะได้มีลูกทันใช้ หลังจากได้พูดคุยถึงแผนการการสู่ขอ มั่นหมายและการแต่งงานแล้ว ผมในตอนนั้นรู้สึกมีความสุขอย่างเหลือเกิน นอนฝันถึงบ้านเล็กๆ มีภรรยาและลูกๆคอยล้อมหน้าล้อมหลัง ตอนกลับถึงบ้านในตอนเย็นๆ และผมก็คิดว่าความฝันของผมมันจะเป็นจริงได้ในเวลาอีกไม่นานนี้ หลังจากได้อยู่พักผ่อนที่บ้านจนเต็มอิ่มก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพโดยที่แฟนของผมเธอจะเดินทางตามหลังผมและเราจะไปเจอกันที่กรุงเทพทีเดียวเลย ผมกราบขอพรพ่อและแม่ก่อนจะพาตัวเองขึ้นนั่งประจำที่คนขับและค่อยๆพาเจ้าแก่เคลื่อนขึ้นถนนใหญ่และขับออกไปมุ่งหน้าสู่อนาคต ผมเลือกที่จะขับรถในตอนกลางคืนยามดึกเพราะถนนในยามนั้นโล่งรถราไม่พลุกพล่านเหมือนในตอนกลางวันรถที่วิ่งอยู่บนถนนสายใต้แห่งนี้ส่วนใหญ่แล้วคือรถ10ล้อ รถ18ล้อซึ่งพี่ๆคนขับรถบรรทุกพวกนี้ก็ใจดีคอยส่งสัญญาณบอกทางให้ตลอดเส้นทางเหมือนตอนขามา ผมออกจากบ้านมาตอน4 ทุ่มขับออกมาได้ยังไม่พ้นเขตจังหวัดห่างจากบ้านผมเพียง20กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเจ้าแก่ก็เริ่มรวนแล้วจู่ๆก็ดับไปเสียดื้อๆผมเบี่ยงรถลงข้างทางเพื่อลองสตาร์ทเครื่องใหม่แต่ทุกอย่างกลับแน่นิ่งตายสนิท และที่นั่นก็มืดเกินกว่าที่ผมจะทำการเช็คเครื่องว่ามีอะไรเสียหายตรงไหน ยังโชคดีที่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียง300 เมตรเป็นปั๊มน้ำมันใหญ่เปิดบริการ24 ชั่วโมงผมตัดสินใจเดินไปขอความช่วยเหลือพี่ๆในปั๊มมีหนุ่มเด็กปั๊มรูปร่างสูงใหญ่2 คนเดินมาช่วยผมเข็นเจ้าแก่เข้าไปจอดตรงปั๊ม ซึ่งกว่าจะนำรถคู่ใจเข้ามาภายในปั๊มได้ก็เล่นเอาหมดแรงเหนื่อยไปตามๆกัน หลังจากตรวจเช็คเครื่องอยู่สักพักก็สรุปได้ว่าแล่นต่อไปไม่ได้จำเป็นต้องทิ้งรถเอาไว้ที่นั่นผมกล่าวฝากฝังเจ้าแก่ไว้กับเด็กที่ทำงานในปั๊มก่อนจะส่งข้อความให้น้าชายซึ่งมีอู่ซ่อมรถอยู่ในจังหวัดบอกสถานที่เพื่อให้น้าชายมาลากรถผมไปซ่อมในเช้าวันต่อมา หลังจากส่งข้อความเสร็จแล้วผมตัดสินใจแบกเป้ขึ้นหลังแล้วเดินไปยังบริเวณจุดพักจอดรถ10 ล้อมีรถบรรทุกหลายคันที่จอดรถนอนแล้วก็มีหลายคันที่จอดเพื่อพักเพียงครู่ก่อนจะเดินทางต่อผมเดินเข้าไปสอบถามและเล่าเรื่องราวให้ฟังว่ารถผมเสียอยากจะขอติดรถพี่ๆเข้ากรุงเทพด้วย ในขณะที่กำลังยืนคุยกับพี่คนหนึ่งอยู่นั้นก็มีเสียงทุ้มใหญ่ดังขึ้นด้านหลังบอกว่าติดรถของเขาไปได้เขากำลังจะเข้ากรุงเทพ ผมหันไปมองตามเสียงนั้นเจอกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณ30ต้นๆรูปร่างสูงใหญ่สูงเกือบ190 เซนติเมตรร่างหนาต้นแขนมีกล้ามเป็นมัดๆรูปร่างเหมือนคนที่ใช้แรงทำงานโดยทั่วไปหน้าตาของพี่คนนั้นนิ่งๆขรึมๆจะมีก็แต่น้ำเสียงเท่านั้นที่สามารถบอกได้ว่าเป็นคนใจดี ผมรู้สึกถูกชะตาและรู้สึกปลอดภัยหากได้เดินทางกับพี่คนนี้ผมรีบกล่าวขอบคุณและเดินตามพี่เขาไปขึ้นรถทันที ผมนั่งเคียงคู่ไปกับพี่คนขับได้เกือบ2 ชั่วโมง ด้วยความที่ผมไม่ใช่คนช่างพูด เช่นเดียวกับพี่คนขับ พวกเราสองคนเลยไม่ได้พูดคุยถามไถ่อะไรกันมากนัก พี่คนขับขับรถไปเรื่อยๆ ก่อนจะหันมองมาทางผมและบอกว่า ถ้าง่วงก็เข้าไปนอนได้นะ สบายกว่านั่งหลับ บอกพร้อมพยักพเยิดให้ผมมองไปทางด้านหลังเบาะนั่ง ซึ่งด้านหลังจะมีเบาะเรียบๆ ซึ่งสามารถนอนเหยียดยาวได้อย่างสบาย มีหมอนและผ้าห่มพับอย่างเรียบร้อยวางอยู่ ด้วยอาการที่เริ่มง่วงจนตาแทบจะปิดมิปิดแล เมื่อหันไปเห็นหมอนและผ้าห่ม ผมก็ไม่อิดออดที่จะก้าวขาข้ามที่นั่งไปยังตอนหลัง ผมกล่าวขอบคุณก่อนจะล้มตัวลงนอนหนุนหมอนนุ่มๆ และคลี่ผ้าห่มมาคลุมตัว และหลับไปในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ในฝันผมกำลังมีความสุขและเคลิบเคลิ้มกับอะไรบางอย่าง จนผมเผลอร้องครางออกมา และเสียงครางของผมนั่นเองที่ปลุกให้ผมตื่น กว่าที่จะตั้งสติได้ กว่าจะตื่นเต็มที่ ก็รับรู้ได้ว่าตอนนี้มีร่างใหญ่ๆของใครบางคน กำลังก้มหน้าทำอะไรบางอย่างอยู่กับช่วงล่างของผม ในเวลานั้น ผมอยากจะดิ้นรนขัดขืนและต่อสู้เพื่อให้ได้รับอิสระ แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ กลับรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่พี่เขากำลังทำให้ผม และอีกอย่าง ผมเป็นคนรูปร่างเล็ก สูงแค่ 168 เป็นหนุ่มเจ้าสำอางตัวขาวปากแดง หน้าตาดี ด้วยรูปร่างที่ต่างกันราวฟ้ากับดิน ผมจึงตระหนักได้ในใจว่า ถึงผมจะพยายามขัดขืนสักแค่ไหน ดูแล้วก็ไม่น่าจะสำเร็จ หลายเดือนผ่านไปแล้ว แต่ผมกลับยังไม่ลืมค่ำคืนวันนั้นในเก๋งรถบรรทุก ตั้งแต่นั้นมา ผมจะมีอาการทุกครั้งที่ได้เห็นผู้ชายหุ่นล่ำๆใหญ่ๆ สายตาของผมไม่เคยมองผู้หญิงอีกเลย ผมสารภาพตามตรงว่าผมจะมีอารมณ์ยามเมื่อได้เห็นหรือได้ใกล้ชิดกับผู้ชายตัวสูงใหญ่เท่านั้น และนั่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแฟนเริ่มย่ำแย่ จนในที่สุดเมื่อทนอยู่ในสภาพนั้นต่อไปอีกไม่ไหว ผมจึงตัดสินใจเอ่ยปากเล่าเรื่องราวทั้งหมด รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจของผมให้แฟนฟังด้วยน้ำตา ลึกๆแล้วผมยังรักเธอมาก เพียงแต่ความรักของผมที่มีให้เธอนั้น มันไม่ใช่ในทางชู้สาวอีกต่อไป ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วว่า ผมรักผู้ชายด้วยกัน อยากมีอะไรกับผู้ชายเท่านั้น ตอนแรกแฟนของผมช็อกกับเรื่องราวที่ได้รับรู้ แต่เมื่อเธอได้เห็นน้ำตาของผม เธอก็ได้รู้ว่าผมไม่ได้โกหก และก็ไม่สามารถจะต่อต้าน หรือควบคุมสภาพทางจิตใจของผมได้อีกต่อไป เธอลูบบ่าผมก่อนจะกระชับกอดตัวผมแน่น แล้วเธอก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะต้อม แววเข้าใจ ถึงเราจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ แววไม่โกรธและยินดีหลีกทางให้ ผมเงยหน้ามองเธอก่อนจะปล่อยโฮออกมาเสียงดังกอดเธอแน่นอยู่อย่างนั้นหลายนาที หลังจากนั้นผมกับแวว เรากลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน ผมเริ่มคบหากับผู้ชายหลายคนแต่ทุกครั้งก็จบลงในระยะเวลาไม่นานในหัวของผมยังยึดติดอยู่กับพี่ขับสิบล้อคนนั้นผมติดใจพี่เขามากและมันก็ทำให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆล้มเหลวผมได้แต่หวังในใจว่าสักวันหนึ่งผมจะได้เจอกับพี่คนขับสิบล้อคนนั้นอีก และผมก็ยินดีจะรอแม้ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม จากผมต้อมคนรักพี่ขับสิบล้อ